โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า แข่งวันไหนบ้าง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี มอบหมายให้ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกระจายแข่งขันกัน สี่ จังหวัดใหญ่ในประเทศไทยประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดนครราชสีมาและกรุงเทพมหานคร ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นทีมยืนอยู่ในกลุ่ม เอ จับสลากได้เพื่อนร่วมกลุ่มอย่างเนเธอร์แลนด์ สวีเดนและอียิปต์จะทำการแข่งขันกันที่อินดอสเตียมหัวหมาก กรุงเทพ ช่องทางถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบอียิปต์ช่อง พี พี ที วี ช่อง เอ ไอ เอส Play สนาม อินดอสเตียมหัวหมาก กรุงเทพ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบสวีเดน ช่อง พี พี ที วี ช่อง เอ ไอ เอส Play สนาม อินดอสเตียมหัวหมาก กรุงเทพ วันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบเนเธอร์แลนด์ ช่อง พี พี ที วี ช่อง เอ ไอ เอส Play สนาม อินดอสเตียมหัวหมาก กรุงเทพ